สวัสดีครับ รายการ Soupper Sub แต่ก่อนอื่นนี่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากรู้เกี่ยวกับการ์ดฟุตบอลต้องดูคลิปนี้เรื่องที่ 2 ก็คือฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จะได้มีกำลังใจโดยเฉพาะในการเปิดกล่อง สิ่งที่คนถามเยอะคืออะไรที่อยู่ข้างหลังตัวซุปนี่เอง พวกรูป เพราะว่าตลอดเวลาที่ทำรายการมันจะมีรูปแปะอยู่ข้างหลัง ถูกไหมฮะ ทีนี้คนถาม 1 มันคืออะไรซื้อยังไงทำยังไง step แรกก่อนที่จะบอกว่าซุปซื้อจากที่ไหน ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าทั้งรูปทั้งเสื้อทั้งสตั๊ดมีเจ้าที่ทำอย่างเงี้ยเยอะดีไม่ดีอาจจะเป็นร้อยเจ้า เยอะจริงๆ ถ้าคุณเคยเข้า eBay เคยเข้าเว็บไซต์ search ของพวกเนี้ยมีอยู่เยอะ สิ่งแรกที่จะพูดคือซุปไม่ทราบจริงว่าอันไหนแท้ไม่แท้ แล้วก็จะไม่ไปกล่าวหาใครว่าแท้ไม่แท้ปลอมไม่ปลอม ส่วนตัวของที่ซุปสะสม ซุปจะซื้อเฉพาะไอคอน ไม่ใช่ไอคอนสยามนะ ยี่ห้อไอคอนเดี๋ยวจะอธิบายไอคอน A1 ซึ่งเป็นบริษัทลูกของไอคอนอยู่ในเครือเดียวกัน ชื่อ A1 Memorabilia อันที่ 3 ที่ซื้อก็คือ Beckett Authentication ซึ่งถ้าคนที่เคยเกรดการ์ดจะรู้จัก Beckett อยู่แล้ว เพราะนั้นมันบริษัทเดียวกัน ในมุมมองซุปก็จะเชื่อถือได้ อันที่ 4 รูปซื้อก็คือ PSA DNA ถ้าคนที่เคยเกรดการ์ดก็จะรู้จัก PSA เพราะฉะนั้น PSA DNA ก็เป็นส่วนหนึ่งของ PSA ไม่รู้จริงว่าจริงไม่จริงปลอมไม่ปลอมอันนี้ไม่รู้ แต่ว่าในมุมมองที่ซุปสะสมซุปซื้อเฉพาะ 4 ยี่ห้อนี้ คือ Beckett หรือ PSA DNA มาหาได้ตามทั่วไป ในส่วนที่จะพูดวันนี้คือในส่วนของ Icon ง่ายๆเลยครับ Icon เขามีเว็บของเขา เดี๋ยวน้องคงใส่ลิงก์ไว้ข้างล่าง icons.com search หานักเตะที่อยากซื้อแล้วสั่งมาได้เลย ง่ายโคตร ง่ายมาก จริงๆแล้วเขามีขายทั้งที่อยู่ในกรอบแล้ว หรือที่ยังไม่อยู่ในกรอบ ตัวอย่างครับว่าไอคอนจริง ๆ แล้วมันมาประมาณไหนนี่น้องเขาวางไว้เรียงให้ นักเตะในอดีต อย่างอินซากิก็จะมี ลายเซ็นอินซากิถูกไหมฮะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะอยู่ในแก๊งมิลานเนี่ยมาโคแวนบาเซนให้ คนที่อายุเยอะหน่อยจะชอบว่าแก๊งลิเวอร์พูลที่ยังไม่ได้ใส่กรอบเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน อันนี้ก็คือเป็นของไอคอน แล้วก็วันก่อนเพอิญไลฟ์เบรกการ์ดแล้วคนถามเรื่องเควินเดอบรอยน์ KDB อย่างนี้ ในหาคนไทยอ่ะซื้อเป็นกรอบค่าส่งค่าอะไรมันคงแพงนะปกติซุปก็จะซื้อมาเหมือนที่โชว์เมื่อกี้เอามาใส่กรอบที่เมืองไทย ร้านกรอบเมืองไทยก็เยอะแยะมากมาย 2 ถ้าเคยเห็นรูปของซุปมันจะมีแผ่นเงิน ย้ำอันนี้ร้านกรอบไม่ได้ทำให้ไอคอนไม่ได้ทำให้นะครับ อันนี้ซุปทำเองให้น้องในออฟฟิศทำ artwork แล้วก็ส่งไปผลิตเองเพื่อใส่เข้าไปในกรอบ ข้อพึงระวังของไอคอนคนถามเยอะบอกไว้เลยไอคอน2สิ่งที่คุณจะต้องระวัง 1. ภาษีโดนชัวร์เพราะไอคอนเขาส่งผ่านเพียงแค่ FedEx หรือ DHL พอมันขนส่งเอกชนเขาแปะอินวอยข้างหน้า เข้ามา95%ยังไงก็โดนภาษี เคยถกเถียงเขามาแล้วเชื่อดิยังไงก็ต้องโดน ภาษีมี 2 แบบ รูปถ่ายเหมือนที่เห็นอยู่ข้างหลัง รูปอยู่เนี่ยภาษีจะ 17.7% ไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่น ยังไม่ได้พูดถึงค่าขนส่ง ค่าขนส่ง DHL FedEx อยู่ที่จำนวนว่าคุณสั่งกี่ชิ้น ค่าเฉลี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 30 50 70 ปอนด์นะ ปอนด์หนึ่งเมื่อเช้าเช็คอยู่ที่ประมาณ 46 บาท 30-50 บางครั้ง 70 ถ้าสั่งเยอะเสื้อและรองเท้าภาษีอยู่ที่ 30%นะ รูป 17.7 ดูราคาหน้าเว็บแล้วคุณเผื่อใจเรื่องค่าส่งเรื่องภาษีไว้ด้วยสำคัญอีกส่วนหนึ่งครับ ราคาหน้าเว็บไซต์ Icons เป็นปอนด์ไม่ใช่ USD นะ มันมีฟังก์ชันเข้าใจว่ามีฟังก์ชันให้เปลี่ยน แต่ว่าเวลาเข้าไปเลยมันเป็นปอนด์เพราะฉะนั้นคุณจะคูณ 33 ไม่ได้ มันจะเป็น 46 ได้มั้งปอนด์ ถามต่อมาจากคนที่เคยซื้อจากซุปแล้วว่าทำไมซุปถึงขายแบบใส่กรอบแล้ว ค่าทำแผ่นเงินแล้ว บางครั้งถูกกว่าหน้าเว็บไอคอน บางครั้งราคาเท่ากันเลยถึงเขาเป็นแค่ของดิบ ก็แน่นอนเพราะว่าซุปเป็น partner กับไอคอนซุปเอาเข้ามาเยอะหนึ่งคนตัวซื้อเก็บค่อนข้างเยอะถ้าใครที่เคยมาที่ออฟฟิศซุปไม่ว่าจะเป็นข้างล่างหรือข้างบนเห็นว่าซุปมีรูปไอคอนเยอะเราจึงเป็น partner กับเขามันก็เลยเป็นที่มาว่าซุปได้ราคาพิเศษแค่นั้นเองย้ำไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อกับซุปไปสั่งเองได้เลย ระวังไว้เรื่องราคาปอนด์ไม่ใช่ USD ระวังไว้เรื่องภาษีค่าขนส่ง แต่ย้ำไม่ได้ได้ค่าโฆษณาจากไอคอนครับซุปเก็บเยอะถามว่าทำไมถึงเก็บ สมัยก่อนการ์ดมันไม่ได้แพงเสื้อสตั๊ดรูปพวกนี้มันอาจจะไม่น่าเก็บเพราะว่ามันเก็บยาก แต่ทุกวันนี้เมื่อการ์ดบูมของพวกนี้ราคาใกล้เคียงกันหรือถูกกว่า มันจึงทำให้น่าเก็บ 2 หลาย ๆ รูปที่ไอคอนหรือเจ้าไหนขายก็แล้วแต่เจ้าอื่นซุปไม่รู้ซุปชอบไอคอนเพราะว่ารูปมันไม่ซ้ำหมายความว่ามางวดนี้นักบอลเป็น action นี้หมดแล้วหมดเลย พอมาคราวหน้าอาจจะมี restock แต่หลาย ๆ ครั้งรูปมันก็จะเปลี่ยน พี่ๆน้องหลายคนได้รูป CR7 จากซุปไปที่เป็นนัดชิงแชมเปี้ยนลีกชุดเรอัลมาดริดซึ่งไม่มีอีกแล้วบางท่านได้รูปเมสซี่ชูเสื้อเอลคลาซิโก Celebration ซึ่งไม่มีอีกแล้ว รูปอย่างแฮร์รี่เคนที่ใส่เบอร์ 18 จะเรียกว่า rookie หรือเปล่าไม่รู้ไม่มีอีกแล้ว เสื้อกรีนวูดที่พี่คนหนึ่งเคยเอาไปใส่เบอร์ 26 ซึ่งเป็น rookie year ที่ใส่เสื้อปีนั้นมันก็จะไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งที่ซุปชอบเก็บมันมาจากว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันจะไม่มาอีก แต่แน่นอนมันใช้พื้นที่ในการเก็บเยอะกว่าครับ อันนี้แล้วแต่ว่ามันเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งบางคนเขาเอาไปดีไซน์เองใส่การ์ดเข้ามาในกรอบรูปด้วยก็มีที่ร้านซุปก็มีโชว์อยู่อันหนึ่งเป็นมาลดินี่ถือถ้วยแชมเปี้ยนลีกในกรอบนั้นก็จะมีการ์ดมาลดินี่จาก eMAG 1ใส่เข้าไปอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเราเอาไปเล่นเอาไป adapt ได้แล้วแต่คนไงครับจึงอยากจะย้ำว่า 1 ไม่จำเป็นต้องซื้อจากซุป 2 เข้าไปไอคอนได้เลย A1 ก็มีเว็บไซต์หรือจะเหมือนที่บอกจะไปซื้อ PSA DNA หรือแม้กระทั่ง Beckett Authentication ยี่ห้ออื่นคุณก็ซื้อได้ ไม่ได้พูดว่าเขาปลอมเขาจริงไม่จริงแค่ซุปพูดว่าซุปไม่ทราบซุปแค่ work กับทีมตรงนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าส่วนตัวซุปสะสมเฉพาะอันนี้อยากรู้เพิ่มเติมคงต้องรอหมดโควิดเข้ามาดูที่ร้านจะมีโชว์อยู่ประมาณ 15-20 ใบ สุดท้ายคนจะถามว่าแล้วฝากสั่งได้ไหม ได้ขอรับ แต่ซุปสั่งแค่ไตรมาสละหนโดยเฉลี่ยนะแล้วแต่ว่าช่วงไหนมีอะไรออกใหม่ไหมหรือมีอะไรซุปอยากได้ไหม ค่าภาษี FedEx หรือ DHL เขาแยกเป็นชิ้นอยู่แล้วครับ เพราะนั้นก็ภาษีใครภาษีมัน ค่าส่งส่วนใหญ่ซุปหารกันกับพี่ๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฝากได้ถ้าตรงช่วงหรือรอได้ ตอนนี้เองนะวันที่ถ่ายก็มีคนฝากแล้วประมาณ 4 คนที่จะฝากพวกมาด้วยกัน ความเป็นไปได้สูงที่เวลาฝากมาแล้ว ราคาที่ซื้อถูกกว่าหน้าเว็บพูดว่าความเป็นไปได้สูงไม่ได้พูดว่าทั้งหมด คนก็ถามต่อว่าแล้วเปอร์เซ็นต์นี้ก็ไม่ทราบจริงแล้วแต่เขาแล้วแต่ตัวที่เราสั่งครับ ถ้าใครสนใจพวกเสื้อพวกนี้พวกสตั๊ดพวกถุงมือโก พวกรูปสามารถเข้าไปดูได้ วันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าในส่วนของการทำคอนเทนต์นี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำคัญสุด อย่าลืมกด subscribe แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำคอนเทนต์อื่นๆที่แตกต่างจากการ์ดบอลบ้างให้มันแปลกแนว วันนี้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ